สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาซ่อมคอกีตาร์กันนะครับ ว่ากีตาร์คอร้าวเนี่ยเราจะแก้กันยังไงนะครับ พอดีผมทำกีตาร์หล่นแล้วคอมันแตกอย่างนี้นะครับ คอมันร้าว เนี่ยครับเป็นรอย ถามว่ามันยังใช้ได้ไหมมันยังใช้ได้นะแต่ระยะยาวผมว่ามันอาจจะไม่ดี เราต้องทำการแก้ไข จุดนี้ใหม่นะครับที่มันแตกร้าว คือยังไงก็ต้องซ่อมเพราะว่ามันน่าเสียดายนะครับ กีตาร์ตัวนี้เป็นรุ่นหายากด้วยนะครับ เป็น Yamaha FG 180 ป้ายแดง ของเก่านะครับไม่ใช่ตัวที่ทำขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้มีอายุประมาณ60 ปีโดยประมาณนะครับ ก็ น่าเสียดายนะครับถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้ ซึ่งตัวนี้เสียงจะดีมากเลยนะครับ เดี๋ยววิธีการเดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะแก้ยังไง ซึ่งจริงๆอ่ะมันแก้ไม่ยากนะครับถ้าหากใครเจอ กีตาร์ที่มีลักษณะร้าวหรือว่า แผ่นไม้มันอ้าออกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันสามารถแก้ได้ไม่ยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับมาดูกันเลยนะครับ วัสดุหลักนะครับที่เราจะใช้นะครับก็มี ตัวล็อกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวปากกาสำหรับล็อกชิ้นงานนะครับแล้วก็ แผ่นเหล็ก2แผ่นนะครับ อันนี้ผมจะใช้แผ่นบางแล้วก็แผ่นหนานะครับ เพื่อ ใช้รองเวลาเราล็อก2ด้านนะครับไม่ให้มันกดโดนตัวกีตาร์นะครับ แล้วก็ กาวนะครับสำหรับในการติด ไม้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเริ่มจากตรงไหนก่อนนะครับ คือ เราต้องคลายสายกีตาร์หรือว่าเอาสายออกนะครับ แต่ในเคสนี้ผมจะเอาออกดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ทำง่ายนะครับไม่เกะกะนะครับ เราก็เอาสายออกก่อนเลยนะครับถ้าเกิดมีตัวช่วยตัวนี้จะดีมากนะครับเวลาเราหมุนมันจะได้ไวนะครับ บางอย่างก็ต้องส่งช่างถ้าเกิดเราไม่มีความชำนาญแต่ถ้ามันเล็กๆน้อยๆก็ลองดูก็ไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้าเป็นกีตาร์ ตัวโปรดมากแล้วเรายังไม่มีความชำนาญมากก็ หรือว่ากลัวมันจะพังก็ส่งช่างไปแล้วแต่สะดวกนะครับ อันนี้ผมเอาสายออกแล้วตรงนี้มันก็จะเปิดออกแล้ว ขั้นตอนคือ ผมจะปิดไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถใช้แผ่นเหล็กอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้ แต่ผมมันยาวเพราะว่าผมขี้เกียจตัดนะครับ แล้วมันก็วางพอดีด้วยนะฮะถ้าเกิดเราใช้ตัวนี้กดมันไปตรงๆตอนที่เราติดกาว มันจะไปโดนเฟดแล้วทำให้เฟดเนี่ยยุบเสียหายได้นะครับ งั้นเราจะทำอย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้น ผมจะหาอะไรมาพันมันหน่อยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ เทปนะครับเทปสำหรับติดกล่องนี่แหละพัน ล็อกไว้ให้มันอยู่กับที่นะฮะ คือมันจะได้ไม่ต้องเลื่อนไปเลื่อนมาจะ ได้สะดวกเราเนี่ยเวลาเราทำ เดี๋ยวจะล็อกไว้สัก2จุดแล้วกัน โอเค เราจะล็อกไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับด้านอย่างนี้ โอเค หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้กาว ตัวนี้นะครับ สำหรับติดไม้โดยเฉพาะนะครับ มันมีหลายหลายรุ่นนะลองไปเลือกใช้กันดูนะครับบางตัวมันก็มีคุณสมบัติที่ต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่พอดีว่าผมมีตัวนี้อยู่ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะติดกาวเข้าไปในซอกนี้นะครับ กรณีของเพื่อนๆที่แบบว่ามันอ้าออกเยอะมันก็จะติดง่ายนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยมันออก มันร้าวอ่ะมันไม่ถึงกับอ้าออกมากเดี๋ยวผมจะพยายามใส่กาวเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้นะครับมันอ้าออกน้อยมากเวลาผมใส่กาวมันจะใส่ยาก เดี๋ยวผมจะใช้แผ่นใสนะฮะผมจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยแล้วก็ใช้ ระบายกาวเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม หาวิธีใส่เข้าไปถ้าเกิดมันสามารถใส่พวกบัตรได้ก็ใส่บัตรได้นะพวกบัตร บางๆนะ แต่ของผมนี่มันน้อยมากมันต้องใช้ที่บางมากนะครับ ทีนี้ก็เตรียมกาวนะครับ ตรงนี้มันติดอยู่ เนี่ยครับกาวพวกนี้เวลา มันแห้งแล้วมันแข็งมากเลยนะมันเอาไม่ออกเลยเดี๋ยวผมจะใช้คัตเตอร์แกะออกก่อนนะครับสักครู่เดี๋ยวผมมา ทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเอาคัตเตอร์แกะกาวออกก่อน เนี่ยมันแข็งมากเลยนะมันแข็งแบบ มันถึงติดกีตาร์ได้ไงฮะ โอเคครับผมไปแกะมันออกแล้วนะเมื่อกี้ เวลาเราใช้กาวตัวนี้เราก็แค่ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ เวลาใช้เสร็จก็ กดมันลงมันก็จะแบบ กันไม่ให้อากาศเข้าและกาวก็จะได้ไม่แข็งนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ลองติดกันเลยนะครับ คือเดี๋ยวอธิบายก่อน อันนี้ผมจะวางตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปิด ขันไว้อย่างนี้นะครับ มันยากนะครับ มันต้องอ้าตัวนี้ออกนิดนึงแล้วก็ใส่กาวเข้าไปนะครับ ซึ่งจะยากนิดนึง เดี๋ยวผมจะดึงกล้องออกมาหน่อย เนี่ยครับมันต้องกดลงให้มันอ้าออก มันอาจจะมองไม่ชัดนะเดี๋ยวผมจะระบายกาวก่อนนะครับลองดูกันเลยดีกว่า ถ้ามีสองคนก็จะดีนะคนหนึ่งกด คนหนึ่งก็ระบายกาว นี่เนื่องจากมันบางมาก เนื่องจาก ช่องมันแคบมากผมจะระบายกาว ลงที่ตัวนี้ก่อน แบบนี้ จะใส่ลงอย่างนี้ก่อนแล้วก็ กดมัน กดให้มันอ้าออกแล้วก็ ผมจะกดมันอย่างนี้ เนี่ยพอกดแล้วมันก็จะอ้าออกนิดๆเนี่ยมองเห็นอยู่ เดี๋ยวหากภาพมันหลุดเฟรมไปบ้างต้องขออภัยนะผมจะไม่ได้ดูกล้องเลยนะ ก็กดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ ใส่กาวเข้าไป ถ้ามันยังไม่ถึงก็ มันเลอะไม่เป็นไรนะครับเราเช็ดออกทีหลังได้ นะครับพยายามสอดเข้าไปครับ โอเคนะครับอันนี้ผมเติมกาวมาเรียบร้อยนะครับสังเกตว่า มันจะอยู่ข้างในแล้วแล้วมันจะปิ้นออกมาอย่างนี้เพราะมันโดนแรงกดนะครับให้มันล้นออกมาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดออกได้นะครับ ฮะ เดี๋ยวเราใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกตอนนี้มันยังไม่แห้งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาบีบกันนะครับ เมื่อกี้ฝั่งด้านหน้าเราลองแผ่นเหล็กไว้แล้วใช่ไหมครับ ผมใช้แผ่นอลูมิเนียมรองไว้นะครับ ส่วนด้านนี้เดี๋ยวผมจะกด นะครับ แล้วก็ ขันล็อกไปเลย ถ้าเกิดเราไม่ลองเลยมันไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะแตก เดี๋ยวกีตาร์มันจะแตก ลองให้มัน กระจายน้ำหนักนิดนึง ตอนพวกนี้ไม่ต้องรีบนะเพราะกาวมันแห้งช้า ค่อยๆทำไป หลังจากที่ผม แปะไปประมาณ หลังจากที่ผมติดกาวไปประมาณสัก5 นาทีนะครับผม รู้สึกว่าตัวนี้มันจะเลื่อนนิดนึงซึ่ง ไอ้แผ่นโลหะที่ผมใช้เมื่อกี้เนี่ยแผ่นบางๆอ่ะ มันลื่นนะครับมันลื่นที่แผ่นที่ผมแปะด้านหลังเนี่ยมันลื่น แล้วมันทำให้ตัวเนี้ย ไปกดโดนเนื้อตัวกีตาร์ตัวนี้เป็นรอยนะครับ ดังนั้นผมเลยเปลี่ยนมาใช้แผ่นหนังนะครับเป็นหนังวัว มันจะเหนียวมันจะอยู่แน่นกว่านะครับมันจะให้ตัว แล้วก็กดพยายามกดไอ้ตรงสันตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกไว้แบบนี้นะครับส่วนคราบกาว ต่างๆเนี่ยผมใช้ผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยว24 ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะติด สนิทดีไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ครบ 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากาวแห้งดีหรือยังนะครับ ผมทิ้งไว้เป็นเวลา 1 คืนเลยนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะปลด ตัวหนีบออกก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ ตัด เอาแกะแผ่นอลูมิเนียมออกนะครับ อันนี้ ที่เราซ่อมไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือ มันจะแนบสนิทดีนะครับ คือกาวมีความแข็งแรงมากนะครับ มันจะ แน่นแล้วก็ ไม่อ้าออกแล้วนะครับ จะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ มันอาจจะมีแบบว่า <coughs> จับแล้ว อันนี้มันไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นรอยนะ แต่ว่ามันยังเห็นขอบอยู่นะฮะ มันยังเห็นขอบขอบอยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ที่เหลือก็จะเป็นงานตกแต่งนะครับ เราก็ใช้กระดาษทรายบางๆนะครับ ขัดแล้วก็อาจจะทำสีตรงนี้เพิ่มนิดหน่อย หรือ อาจจะไว้อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับ ว่าเมื่อซ่อมของตัวเองไปแล้วจะพอใจในระดับไหนนะครับ เราจะประกอบสายกลับเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนประกอบกลับผมจะทำความสะอาด ตัวกีตาร์ก่อนนะครับ แล้วก็ หลังจากประกอบกลับเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมาให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ จากที่ผมใช้แผ่นเหล็กรองตรงนี้นะครับ สังเกตว่าด้านหน้าจะไม่มีรอย ไม่มีรอยบุบอะไรเลยนะฮะ แต่ส่วน นี้ ก็จะมีแค่ส่วนนี้ส่วนเดียวที่แบบดูแล้ว อาจจะเป็นเส้นๆของรอยร้าวอะไรตรงนี้ แต่มันติดแล้วก็ไม่เป็นไรนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ ขอให้มันแข็งแรงก็พอแล้ว มันก็แทบจะมองไม่เห็นรอยหรอกนะ ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวด้วย หรืออาจจะไปขัดมันเพิ่มเติมนิดหน่อย ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวประกอบสายเสร็จก็ค่อยดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ โอเค หลังจากที่ผมได้ใส่สายเรียบร้อยแล้วนะครับ กีตาร์คอก็จะปกตินะครับ ไม่งอ กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ กรีดสายกีตาร์ให้ดูนะครับ ทุกเสียงปกติหมดนะครับ ข้อประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ